ช็อกวงการธันวาราศีธนูเสียชีวิตแล้ว เรียกว่าเป็นนักร้องเพื่อชีวิตคนดังที่ฝากผลงานเพลงให้แฟนๆ ได้ฟังอยู่เสมอ สำหรับธันวาราศีธนู นักร้องหนุ่มอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถ ซึ่งวันนี้ล่าสุด เจ็ด กันยายน เพื่อนๆในวงการเพลงอย่างบาวี โชค ไทยรถแห่ และคนอื่นๆอีกมากมายต่างออกมาโพสต์ข้อความแสดงความไว้อาลัยกับธันวา ที่ได้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ซึ่งเพื่อนๆในวงการต่างเข้ามาไว้อาลัย ว่าพี่เป็นพี่ชายที่ดีกับผมมากๆ ให้คำปรึกษาให้กำลังใจผมมาตลอด ทุกโพสต์ของผม พี่จะเข้ามาคอมเมนต์ตลอด ผมฝันไว้วันหนึ่ง ผมจะร้องเพลงทำเพลงคู่กับพี่สักเพลง พี่ไม่เคยปฏิเสธผมเลย เอ็นดูน้องคนนี้ตลอด ผมพูดไม่ออกจริงๆ ผมมีพี่เป็นตัวอย่างทั้งเรื่องเสียง เรื่องร้อง ผมเสียใจอย่างสุดซึ้ง ขอให้พี่ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ สร้างเสียงเพลงเพราะๆบนสวรรค์นะพี่ อาลัยและเคารพพี่มากๆครับ พี่ชายที่น่ารักของผม ธันวาราศีธนู ซึ่งอย่างไรก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปครั้งนี้ด้วยค่ะ